ตะลุยร้านหม่าล่าลับของเรานะคะ ว่ามันจะอร่อยแล้วก็เด็ดแค่ไหน พร้อมยัง
Что мы две почемучки.
ตอนนี้นะคะเราก็ถึงร้านหม่าล่าแล้วนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรน่ากินบ้าง
Что мы две почемучки. Не путю, никому я говорю, не путю, ведь я люблю свою лучшую подругу. Отпути, не путю, ну кому я обзывается, что мы две почемучки. Не путю, никому.
นี่นะคะนี่เป็นของที่เราเลือกนะคะมีแต่ของน่าทานเดี๋ยวเราไปดูว่ามันจะน่าทานแค่ไหนบ้าง จะเป็นของย่างตามนี้เลยค่ะน่ากินมาก ระหว่างที่เรานะคะก็จะมีที่พักพิงให้เรานะคะแบบว่าให้เรานั่งเพื่อที่จะรอเดี๋ยวเรานั่ง เราซื้อทั้งหมด10ไม้นะคะก็จะใช้เวลาแป๊บนึงแต่รับรองว่าเร็วมากๆเพราะว่าร้านเนี้ยคือที่สุด
A few moments later.
รอนะคะ รอหมาล่า นะคะเดี๋ยวเราจะชิมอันนี้ก่อน ทุกคนดู มันคล้ายๆเนี่ยมันกรุบๆอร่อย แต่ที่หนูชอบ อันนี้อร่อยจริง ชอบอันนี้ นี่นะคะก็จะเป็นร้านหม่าล่าชาลีที่เราชอบมากๆ คือซื้อกินประจำนะคะ นี่จะเป็นหน้าตาแล้วก็เรื่องรสชาติไม่ต้องพูดถึงเลยอร่อยแน่นอนนะคะใครอยากจะลองตามความอร่อยของเราเนี่ยก็อย่าลืมตามมาตำนะคะพิกัดก็คือย่านนวมินทร์บอกแค่นี้พอเพราะว่าเดี๋ยวหมด บ๊ายบายค่ะ นะคะ วันเสาร์อาทิตย์เราก็ทำงานนี้เป็น
คอนเทนต์ต่อไปอาจจะเป็นคอนเทนต์รีวิวชาบูเสียบไม้เพราะว่ารอบที่แล้วเรารีวิวหม่าล่ากันไปแล้ว มันก็โอเคแบบยอดวิวก็ดีอะไรอย่างงี้
ก็ดีมึง
bye bye กล้องหน่อยค่ะ content creator มาค่ะทุกคนเราย่างไก่แล้วนะคะ หอมมากให้ทุกคนดู บรรยากาศคือดีมากนะคะที่นี่คือเรียวมากอยู่กับเพื่อนนะคะมีความสุขมากๆเป็นคอนเทนต์ที่สุดยอดมากในวันหยุดนะคะ หลังจากที่เรารีวิวหลายๆอย่างอุปทุกอย่างมาวันนี้เราจะมาผ่อนคลายกันง่ายๆดูสิ คัดก่อนก็ได้มั้งเดี๋ยวรอทำเสร็จแล้วค่อยตัดดีกว่ามั้ง
คอนเทนต์ต่อไปของเรานะคะ คอนเทนต์ต่อไปก็คือย่างไก่นะคะ ตอนนี้เรากำลังทำพ็อปย่างไก่กันอยู่นะคะ เพราะว่า เอ้าไอเนี่ยกินไง
ไปซื้อสิ
อันนี้คือ คนกิน
เป็นคนนำทำนะคะแล้วก็
คนนำทำอันนี้เจ้าของสถานที่ค่ะ
วันนี้รอกินไม่คนนี้
ดูนะคะ เดี๋ยวจะลงใครติดตามก็รอดูได้นะคะ
ดูได้ค่ะ
ใครติดตามก็รอดูได้
อย่าลืม subscribe กดแชร์
กดไลค์ กด subscribe
ให้ด้วยนะคะ แล้วก็คลิปใหม่นี้จะลงประมาณพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ตอน4 โมงเย็นค่ะ
ไม่คิด
えええ。